ดีค่ะ เดี๋ยวเรามาเชิญสวนลำไยมะเฟืองมะไฟของเราอีกนะคะ นี่คืออีกสวนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาตามมามาดู
ใครมาขี้ข้างนอก
หืม
ใครเขามาขี้ข้างนอกกัน
มา
ขี้อะไร เขาม้างออกเขาเอามาไว้นี่เฉยๆเขาไม่ได้ขี้หรอก
มาตามมาเลยนะคะ ทางอาจจะเดินลำบากหน่อยนะ ระวังนะคะ ระวังนะเดินดีๆนะนี่ค่ะ อันนี้คือลำไยแต่ว่าไม่มีลูก เนี่ยค่ะมะไฟ เนี่ยมะไฟจากสวนเองนะคะ ชิมไหมหวานนะ เดี๋ยวเราจะพามาดูต้นมัน อันนี้คือถังไอติมเก่านะคะ ถังปั่นไอติมเก่า แต่ไม่ได้ใช้แล้ว
บ้า <laughs>
เนี่ยค่ะต้นลำไยเห็นไหมถ่ายดูดิถ่ายเนี่ยถ่ายลำไยดู เห็นไหมคะซูมดูใกล้ๆก็ได้ลูกดก
ซิมแม่เจ้าของสวนมาเอง
เนี่ยค่ะเชิญเชิญเชิญตามสบายเลยนะคะเจ้าของสวนมาดูพามาเที่ยว
นี่นี่นี่ต้นนี้พอกิน
แต่ว่าดูลูกเหลืองๆหน่อยนะคะ ถ้าลูกเหลืองนี้ก็คือจะสุกแต่ว่าถ้าเกิดเขียวๆแสดงว่ามันยังไม่สุก อย่าไปเด็ดมันนะคะ ปล่อยให้มันสุกก่อน เชิญเชิญชิมนะคะ ดูดูสังเกตดูเหลืองๆอ่ะเด็ดได้เลยค่ะ เจ้าของสวนมาเองอะค่ะ ดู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  เห็นไหม เนี่ยดกมาก
ปลูกเองกับมือเหรอ
ค่ะปลูกเองกับมือเลยค่ะ
ข้าวไฟหวาน
เนี่ย แล้วเก็บลูกร่วงๆมันก็ได้ค่ะ
ไฟ
<laughs> เสียดายค่ะ เนี่ยค่ะดูดิดกไหม
ย้อนว่าไฟหวานนั่นแหละ
ดกดกดกไหม
แล้วแบบนี้ท่านได้กินได้บ่เจ๊
ไหนคะแบบนี้กินไม่ได้ค่ะ
เนี่ย
กินไม่ได้กินได้แต่ลูกร่วงๆค่ะ
ยังไม่ทันได้เก็บได้เตี๋ย
ยังยัง ชิมนะคะ เดี๋ยวชิมแม่ดู อืมอร่อยมากดงมะไฟหวานหมาอย่ามากัดเจ๊นะ อย่ารู้จักกันอยู่ เนี่ยมาถ่ายใกล้ๆสิ
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนเจ๊หน้าปก อ่ะหนึ่งหันนานอ่ะ โอเคได้แล้วค่ะ
อ่ะ ถ่ายถ่ายขึ้นไปเลย ไล่ไล่ขึ้นไป
หิว
แล้วปลาไหล เอาไปถ่ายรูปที่ระบุ
ไม่
เมื่อจะถ่ายรูปน่ะระวังต่อนะเด้อ หนูปลูกตั้งแต่หนูเกิดใหม่ๆละ
บึงน้ำเปล่าดูนะ
นี่นี่นี่ นี่ดู
อย่าทำหล่นแหมเอามาแล้วก็ให้ปู่แหม
ถ่ายรูปถ่ายรูปเจ๊
เป็นเป็นลักปวดของเขาเว้ย
โอเค
เขาว่าขโมยด้วยน่ะ
นี่
ลูกละสิบบาทเลยนะเขาจับอ่ะ
เดี๋ยวเราชิมให้ดูนะ เด็ดได้ลูกเดียวนะ อย่าให้ เขาเห็นนะ
ใครเห็นคะเจ๊
อันนี้เป็นน้ำมากไปนะพ่อ หรือว่า
อืม หวานแล้ว
น้ำน้ำขึ้นพอพี่ได้เนาะ
หวานแล้ว
น้ำน้ำอ่ะ
มะไฟนี่นะมันไม่ได้เกิดเพราะเม็ดอย่างเดียวนะ มันเกิดจากรากด้วยนะเนี่ย เนี่ยเป็นรากที่จะต่อต้นขึ้นมาอีก เห็นไหม ขยายพันธุ์จากราก ไปไปดูต้นอื่น
ต้นนี้ปลูกมาจากปีแล้วเจ๊
ต้นนี้ประมาณสิบปีแล้ว อ่าหม่อมแม่กับหม่อมพ่อได้ปลูกเอาไว้ต้นเนี้ย เป็นมรดก
อ๋อ มรดกตกทอดหม่อมแม่กับหม่อมพ่อ
ใช่ ใช่หม่อมพ่อหม่อมแม่ปลูกเอาไว้ อันนี้คือขนุนนะคะ เนี่ยขนุน
บ้านเขาเอิ้นว่าจั่งใดเจ๊
อันนี้ แถวบ้านของ แถวบ้านของพวกคุณเรียกอะไรอะคะแต่ที่บ้านเขาเรียกมามี่
บักมี่ บัก <laughs> บักมี่
บักมี่อ๋อ ดูมันมันมันยู่ใส่ <laughs> มันยู่ใส่กิ่งมันเลยมันเลยเป็นแบบนี้เนี่ย เพิ่นไม่ได้อวยมันออก <laughs> ไม่ได้ดันอวยมันออก
เจ๊คือบ่มาเก็บมันออกอวยมันออก
ไม่ค่อยมีเวลาค่ะ ไปนู่นไปนี่เนี่ย มันเน่าอย่างเงี้ยต้องปิดทิ้งนะคะ เนี่ย
เดี๋ยวยางมันจะถึกหน้าเก๊นะหมดสวยนะ
เออไม่ค่อยมีเวลามาดูแลมันดูสิเนี่ย ว่าจะไปดูสวนอื่น เนี่ยลูกเนี้ยว่ากะว่าจะไปฝากน้องๆนั่นแหละ หอยเวียนก็มี หอยเนี้ยเขากินได้ไหมเห็นแต่เห็นเขากินอยู่ดิ เขาเรียกว่าหอยเวียน เนี่ย ลูกเนี้ยว่าจะไปฝากน้องๆที่ที่ที่ทำงานอยู่นะคะ เดี๋ยวรอให้สุกก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปฝาก
ขอบคุณค่ะ หัวแต่อยากมา
หุ่นหุ่น
เจ๊ระวังเท้าพลิกเด้อ
นู่นอันทุเรียนก็กำลังจะออกลูกนะคะส่วนเนี้ย
เจ๊หนูขอจองลูกนี้ได้บ่
ได้เนี่ย กำลังออกลูกสองลูก
อีกประมาณกี่เดือนหนูจะมาเอาได้น่ะ
เดี๋ยวธันวาค่อยมาเอานะคะ เดี๋ยวจะจงไว้ให้
อู้เจ๊ดูต้นนู่นต้นนั่นสิ
เนี่ยเนี่ยดูนี่ดูนี่ดูนี่ อันนี้คือน้ำอะไรหยดเนี่ย อ๋อเหรอฝนตกเหรอ เนี่ยดู งามมาก